นี่นะครับโปร อีซูซุ ดีแม็ก หล่อๆแบบนี้ลำนี้นะครับจบที่ สี่หมื่นเก้าพัน ครับโปรนี้แต่งได้แบบนี้เลยนี่จะพามาดูนะครับ พร้อมล้อแม็กพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับใครที่สนใจอยากจะได้แบบนี้นะครับผม ล้อแม็กเลือกลายมาได้เลยนะครับลูกค้า นี่ ชุดแต่งหล่อๆรอบคันเลย นี่ครับ เดี๋ยวพาดูรอบคันนะครับ นี่พร้อมโหลดจัดทรงไปเลย ชุดเต็มนะครับคันนี้ พร้อมแก๊ปหลังคา นี่ให้ดู นี่นะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ ทักมาได้เลยนะครับ จัดให้ครับผม ใช้เงิน สี่หมื่นเก้าพัน จบครับออกรถได้เลย ขอบคุณครับ